ครับผม ขอบคุณนะครับ นายตำรวจนะครับผม ในอำเภอปราสาทนะครับ สั่งซื้อนะครับผม ลอบดักปลาอุ๊ชิตับ ตัวนี้เป็นลอบปลานิลนะครับผม ขนาดนะครับ หน้ากว้าง 55 เซนนะครับ ความสูงอยู่ที่ประมาณ 80 ถึง 85 เซนนะครับ ระยะนะครับผม ความยาวนะครับ ระหว่างช่องนี้นะครับผม 40 เซนนะครับ 4 3 12 นะครับ แต่ตัวนี้นะครับผมเผื่อให้ 10 เซนนะครับผม เผื่อตัวหลังนี้จะเป็น 50 เซนนะครับผม ผมเผื่อให้นะครับ เพื่อที่จะให้มีระยะปลาได้เล่นได้ว่ายน้ำนะครับ ตัวนี้นะครับทางสารวัตรนะครับผม อยู่ในอำเภอปราสาทนี่แหละครับผม ได้สั่งทำหนึ่งชุดนะครับ เพื่อที่จะเอาไปดักปลานะครับ เพราะว่าสารวัตรก็ชอบหาปลาเหมือนกัน เหมือนอุ๊ชิตับนี่แหละครับผม นะครับ ก็ขอบคุณมากๆ นะครับผม อ่ะ ส่วนราคาตัวนี้นะครับ ราคานะครับผม ถ้า คือที่จริงแล้วไม่มีการจัดส่งนะครับ เพราะว่าการจัดส่งนะครับผม ทางบริษัทจัดส่งนะครับ เขาจะคิดเป็นปริมาตรนะครับ ซึ่งค่าจัดส่งจะแพงมากนะครับ ลอบขนาดนี้นะครับ มี 1,000 กว่าบาทนะครับ ค่าจัดส่ง ซึ่งมันแพงเกินไปนะครับ ดังนั้นอุ๊ชิตับเลยนัดรับที่อำเภอปราสาทนะครับผม ว่าจะเป็นปั๊มน้ำมันหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ สามารถนัดรับได้นะครับ จะได้ซอฟต์ราคาลงมาอีกนะครับผม จะได้ราคาจะได้ไม่แรงนะครับ จะได้เอาไปใช้กันนะครับผม ส่วนถ้าใครมารับถึงบ้านนะครับ ราคานะครับ อย่างตัวนี้นะครับ 1,500 ก็จะเหลือ 1,300 บาทนะครับ ลดให้ 200 บาทไปเลยนะครับผม นะครับผม ช่วงนี้นะครับ ก่อนถึงปีใหม่นะครับ ใครสั่งลอบไซส์นี้นะครับ อุ๊ชิตับจะแถมนะครับผม ลอบดักปลาช่อนหนึ่งลูกไปเลยนะครับผม ช่วงโปรโมชั่นนะครับ ถึงสิ้นปีนี้เท่านั้นนะครับผม นะครับผม ใครอยากเห็นลอบดักปลาช่อนก็ไปลองเลื่อนดูคลิปของอุ๊ชิตับนะครับผม ขนาด 32 เซน ยาว 90 เซนนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับผม ความยาวนะครับ ที่จริงแล้วความยาวของค่ายผมอยู่ที่ประมาณเมตร 20 แต่ตัวนี้ผมเผื่อให้อีก 10 เซนนะครับ ด้านหลังด้านท้ายนะครับ เป็น ตัวนี้เป็นเมตร 30 นะครับ โอเคครับผม สวยงามนะครับผม ลอบดักปลาอุ๊ชิตับ ใครอยากดูผลงานก็พิมพ์แฮชแท็กว่าลอบดักปลาอุ๊ชิตับนะครับ มีทั้งแฟนเพจและก็ YouTube นะครับ คลิปนะครับ เยอะแยะมากมายนะครับ ลองไปชมกันเด้อนะครับ พ่อแม่พี่น้อง โอเคครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ อ่ะ ไหนๆ ไหนๆ ก็มุดลอบไปดูนะครับผม